โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจัด ไอ ดี โหดล่าเพชรมาขายให้นะ ก็ตัวนี้แน่นมากนะครับ เป็น ไอ ดี สายลงลีกนะ ก็ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็เพชรทองไม่ค่อยเยอะนะครับ เล่นได้ทั้ง Android และ iOS เลย การ์ดก็มีไอรินนะครับ ตัวโกงเลยนะ แล้วก็ซูเปอร์สตาร์เลน่า มีตัวเขาทั้งสี่นะครับ เขาคาซัสโหดที่สุด มีลิกะให้ด้วย อ่า ตัวนี้โหดหายากนะ <coughs> แล้วก็มีเวล่าปลุกนะ ดาร์คลูเซีย ยูกะ มูฮุน สองใบ เขาไปหาที่ไหนมาว่าสองใบ แล้วก็พระสุทน สามใบ โอ้แม่งโคตรเลย ไปหามาจากไหนครับ สามใบ อยากจะรู้เหมือนกัน มีรีมัส โจอี้ แล้วก็เฟย์ อ่า การ์ดสวยมาก ก็เดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะครับ ว่าการ์ดมันมีอะไรบ้างนะ ใครที่งบสูงๆนะครับ แล้วอยากจะได้ตัวเทพๆ ไอ ดี แบบไปสู้กับคนอื่นได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เลือกซื้อกันนะครับ ดูการ์ดนะ การ์ดเยอะมากเลย S บวก บอกแล้วว่าฟูลนะ นี่แค่การ์ดนะครับ เดี๋ยวเราไปเห็นจี้แล้วแบบ โคตรถูกใจอ่ะ จริงๆ จี้เยอะมาก โอ้โห การ์ดเยอะจังวะ ตัวเก่าตัวแรเยอะมากนะ นี่มีบอยปกรณ์ ก็สำหรับอัญมณีนะครับผม ไม่เลยแน่นๆนะ มีฟื้นฟูนางฟ้าด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอัญมณีแรนะครับ เพราะว่าทางเกมเอาออกไปแล้วนะ ตัวนี้จี้นะครับ อัพเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ชิ้นนะครับ จี้อัพเต็มนะ เพราะว่าผมนับเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จี้โคตรเยอะเลย นี่ จี้หลักแน่นๆเพียบนะ ไปในเทค แปนกระโดด แปนจรวดเวล่า แจ็คแพ็คเคาน์เตอร์ อะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย สวยมากจี้ นี่ แน่นเลยนะครับ ตัวนี้ บอกเลยว่าเติมเองเป็นหมื่นก็ไม่ได้ของขนาดนี้นะ เพราะว่าเกมนี้มันเติมแล้วมันต้องสุ่มนะครับ เออ มันไม่ใช่เติมมาได้เลยนะ ถึงได้บอกว่าถึงเติมเป็นหมื่นมันก็ไม่ได้ของเท่านี้ นวมชก เดี๋ยวพาไปดูออฟแล้วกัน มีแปนเวล่าด้วย หมวกสงกรานต์ ป้องกันห้าสิบ ตานางฟ้าในแปลนท้องฟ้านะครับ ป้ายไม่ขาย หมีเนวาน่า เข็มเจาะฟองมีสองอันเลย นี่ <coughs> แล้วก็จี้ดูด ป้องกันสี่สิบ โอ่งดูด ป้องกันห้าสิบนะครับ ตัวนี้จี้ตรงสายทุกตัวเลยนะครับ ก็คือจะสายล้มสายวิก สามารถไปเล่นได้หมดเลยนะครับ จี้หลักๆที่เราไปล่าเพชรนี่คือครบแน่นอน ป้องกันห้าสิบ นี่ออปชั่นสวยทุกเกือบจะทุกจี้อะนะ อืม ออกเกาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดนางฟ้า แปนไฮเทค มีแปนกระโดดให้ด้วย อันนี้เป็นตาไม่เคลื่อนย้ายนะครับ ป้องกันห้าสิบนะ ก็หลักๆมีประมาณนี้นะครับ ออฟไม่เราไม่จำเป็นต้องดูครบทุกจี้นะ เพราะว่ามันแน่นแน่นอนครับผม เดี๋ยวเราดูเต่ากัน นี่ลูกเต่ายังเยอะ เป็นไง เต่านี่คือแบบเกือบจะทุกลูกนะครับ ก็ใครที่สนใจซื้อนะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะ ทัก เฟซบุ๊ก เข้ามาครับ